สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าป้าง่ายๆไม่แพงจ้า วันนี้มีงานด่วนก็เป็นสบายเฉียงอีกแล้ว สบายเฉียงสีขาว ลูกค้าอยากได้แบบเรียบๆเอาเรียบๆเลยนะคะ ก็จะเป็นลายพื้นฐานเลย ถ้าแบบเรียบๆป้าก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออ ยังไม่ได้สอนลายพื้นฐานเนาะ เดี๋ยวเรามาลองถักกันดู นี่ ไหมสองเส้นเท่ากับ สี่พายนะคะ ถ้ามีไหมสี่พายเป็นกลุ่มอะถ้าเรามีอยู่ที่บ้านแล้วก็ใช้ถักได้เลยนะ ไม่ต้องมาซื้อแบบของป้านะ เพราะว่ามันจะหาซื้อยากหน่อยแบบของป้ามันจะเป็นโรงงานแบบสมัยเก่า แล้วคนสมัยใหม่เขาก็ไม่ใช้กันแล้วอะเวลาขึ้นต้นให้ใช้เข็มเบอร์เจ็ดทับศูนย์ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราขึ้นต้นโซ่นะ เริ่มแรกเลยอะ โซ่เราอยากให้มัน มีรูนิดนึง ใหญ่นิดนึง เดี๋ยวพอขึ้นแถวสองเราค่อยมาใช้เบอร์ห้าทับศูนย์ ขึ้นโซ่ไปเอาความยาวที่เราต้องการเลย แบบลายพื้นฐานเลยนะคะ แบบมือใหม่เลย เพราะว่ามีมือใหม่บางคนแบบบ่นว่า ถัก เสื้อกั๊กถักอะไรอย่างเงี้ย ถักชิ้นใหญ่ๆอ่ะ แล้วมันไม่สำเร็จ เวลาหัดถักให้เราเริ่มจากงานที่เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ สี่เหลี่ยม อย่าเพิ่งมีลด อย่าเพิ่งมีเพิ่ม เอาเป็นสี่เหลี่ยม เป็นชิ้นตรงๆขึ้นไปก่อน ให้ทำสำเร็จก่อน แล้วเราค่อยไปทำพวกชิ้นใหญ่ๆ งานที่มีการลดการเพิ่มพวกนั้นมันจะยากนะคะ เนี่ย ของป้าขึ้นต้นที่สามสิบโซ่ค่ะ ป้าลองนับดูสามสิบโซ่นะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนหัวเข็มเป็นเข็มเบอร์ห้าทับศูนย์แล้วนะคะ พันหัวเข็มเสร็จ นับกลับมาโซ่ที่หนึ่ง สอง สาม ลงโซ่ที่สี่ ลงเป็น F ค่ะ ดึงขึ้นมา ออกสองห่วง แล้วก็ปล่อยออกอีกสองห่วง พันหัวเข็มลงไป ทำเป็น F ค่ะ พอเราเปลี่ยนหัวเข็มเป็นหัวเล็กเห็นไหมคะ มันจะควักง่ายขึ้น แต่ตอนขึ้นต้นเนี่ยที่เราขึ้นโซ่ใหญ่ๆไว้เนี่ย มันก็จะมีรูให้เราลงง่ายขึ้น แต่ถ้าใครอยากได้หลวมๆก็จะใช้เข็ม เบอร์เจ็ดทับศูนย์ทำไปทั้งผืนเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย เพราะมันก็จะมีข้อดีอยู่นะ ถ้าใช้เข็มเบอร์ใหญ่อะลายมันก็จะใหญ่ มันก็จะเสร็จเร็วขึ้น แล้วก็มันก็จะนุ่ม นุ่มกว่าลายเล็กค่ะ เนี่ย มันก็จะไม่ได้หลวมมากหรอกนะ นี่ เห็นไหมคะ มันจะสูงกว่ากันนิดนึง หน่อยเดียวเอง แล้วแต่คนถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลย เสร็จแล้วพอได้ลาย F แล้วเนี่ย ก็ขึ้นโซ่ไปสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วทีนี้พอพอเรากลับหลังหันปุ๊บ ต้องลงให้ถูกนะ พอพลิกกลับหลังหันมาปั๊บเนี่ย ช่องนี้ช่องแรกนี้ไม่ลงนะคะ ขยับมาเลย ขยับมาหลักถัดไปเลย นี่ทำอย่างนี้ เพราะว่า พอเราถักไป ขึ้นโซ่สามปุ๊บ โซ่น่ะ มันก็จะแทนหลักนี้แล้วค่ะ ให้เราดูหลักก็ได้ ดูหลักให้มันตรงกัน ตรงกันเนี่ย ทำไปเรื่อยๆ จนสุดแถว พอสุดแถว พอมาถึงหลักนี้ปั๊บ ก็ต้องลงหลักนี้อีกหลักนึงนะคะ หลักสุดท้ายนี่อีกหลักนึงจะได้ครบ แต่ทีนี้อัน อันนี้คือคนที่ทำลายเรียบๆตันๆไปเลยนะ แต่ ผืนนี้ป้าจะทำเป็นมีช่องนะคะ ถ้าทำเรียบๆตันๆ เราจำไว้ว่าพอเราขึ้นต้นแถวต่อไปปั๊บเรานับหลักให้มันเท่ากันเนี่ย หลักนี้ตรงกับโซ่สามแล้วลงหลักต่อไปนี่ แล้วเราก็นับหลักให้มันเท่ากัน แล้วมันก็จะตรงขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ ไม่บานออก ไม่หุบเข้าค่ะ ส่วนอันนี้ป้าจะทำเป็นลายช่องๆแล้วนะ ก็คือ ป้าเพิ่มโซ่เข้าไปอีกหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สี่ โซ่สี่เสร็จข้ามช่องหนึ่งแล้วลงช่องถัดไป โซ่หนึ่ง ข้ามช่องหนึ่งลงช่องถัดไป เนี่ย อันนี้สำหรับคนที่ทำลายเป็นช่องๆ ก็โซ่หนึ่งแล้วก็ข้ามช่องหนึ่งลงช่องถัดไป นี้ ก็จะได้ลายที่เป็นช่องๆ นี่นะคะ ก็ถักโปร่งไปสามช่อง คราวนี้ช่องที่สี่ป้าจะทำทึบนะคะ ทึบเราก็แค่ทำ F สองครั้งแค่นั้นเอง F สองครั้งแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ F แล้วก็โซ่หนึ่ง F อย่าลืมข้ามหลักหนึ่งนะ ป้าเปลี่ยนหัวเข็มเป็นเบอร์ห้า พอเป็นเบอร์ห้ามันจะเกี่ยวหลุด <laughs> เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็หลุด ใช้ได้ทั้งสองเบอร์ ป้าใช้ได้ทั้งสองเบอร์ แต่ตามจริง ผืนไหนเราจะใช้เบอร์ไหนก็ต้องเบอร์นั้นนะ ลายมันจะได้เท่ากัน หนึ่ง สอง สาม สามช่อง ทึบหนึ่งช่อง โป่งสามช่อง ทึบหนึ่งช่อง ทึบหนึ่งช่อง แล้วก็โปร่งอีกสามช่อง ทึบหนึ่งช่อง จบ โซ่หนึ่งแล้วก็ลงช่องสุดท้าย เปลี่ยนหัวเข็มก่อน ลงช่องสุดท้าย ก็จะเป็นโปร่งอยู่ช่องสุดท้ายอีกหนึ่งช่อง มันจะได้ตรงหลักกัน นี่ ครบแล้วนะคะ ก็จะได้ลายแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับหลังหัน หนึ่ง สอง สาม ลงที่โซ่ด้านบนของหลักเลย หรือว่าจะลงในช่องเลยก็ได้แล้วแต่คนถักเลยนะคะ แล้วแต่ถนัดเลย แล้วก็ส่วนที่เป็นทึบเนี่ย เราก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเสร็จก็มาลงหลัก ด้านข้าง นี่ ก็จะเป็นทึบที่อยู่ตรงนี้มันจะย้ายมา ให้ทึบมันไหลมาหนึ่งช่องค่ะ ก็จะเป็นโปร่งสามนะคะ พอโปร่งมาสามแล้วก็ทึบตรงนี้ก็ทึบอีกหนึ่ง เนี่ย ทึบหนึ่ง ลายทึบเนี่ยมันจะย้ายมาหนึ่งช่อง ย้ายมาหนึ่งช่อง ย้ายมาหนึ่งช่อง เดี๋ยวพอแถวต่อไปลายทึบมันก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ทึบมันจะได้วิ่งผ่านไปวิ่งไป ส่วน ตรงที่เหลืออีกช่องหนึ่งเนี่ยเราก็ นับ ช่องไปสามช่อง นี่นะคะ สาม หนึ่ง สอง สาม สามเสร็จแล้ว ก็ต้องมีทึบอีกหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยว ทึบมันจะวิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะวิ่งมาแทน ตรงนี้ก็จะเป็นทึบ แล้วแถวต่อไปมันก็จะถัดขึ้นไปอีก ตรงนี้เราก็ขึ้นทึบไว้ก่อน หนึ่งทึบ จะเป็นลายทึบโปร่งทึบแค่นี้ค่ะ ง่ายๆ ถ้ามือใหม่ก็ต้องหัดถักอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้ไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอสุดแถวเราก็ขึ้นโซ่สามเหมือนเดิม พลิกกับหลังหัน เนี่ยโซ่สามพอเราพลิกกลับมาปุ๊บ ลายที่มันวิ่งเมื่อกี้มันวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมคราวนี้มันจะต้องวิ่งไปทางนี้ เราก็แค่ย้ายย้ายลายให้มันวิ่ง ไปทางเดียวกันเนี่ยค่ะ เห็นไหม ตรงนี้ทึบแล้วใช่ไหม แถวต่อไปแถวนี้ก็คือตรงช่องเนี้ย เนี่ยจะเป็นช่องทึบ ช่อง ช่องแรกจะเป็นโปร่ง แล้วก็เพิ่มโซ่เข้าไปหนึ่ง แล้วก็ทำโปร่ง โปร่งเสร็จ ช่องนี้ก็เป็นทึบ นี่ ทึบเสร็จก็โปร่งสาม ลายนี้ง่ายสุดแล้วนะคะ เริ่มต้นหัดใหม่ๆ ถ้ายัง ไม่อยากใส่ลาย แบบนี้เราก็ทำแบบนี้ค่ะ แบบนี้ทึบๆไปเลย หรือโปร่งๆไปหมดเลย ฝึกซ้อมก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามัน ดูแล้วมันไม่น่ายากก็ ลองทำดูค่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยาก กว่าจะเสร็จผืนหนึ่งเราก็ ถักเก่งพอดีอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ดูง่ายๆเลย ลายโปะลายทึบมันจะเลื่อนมาเห็นไหมคะ มันก็จะเลื่อนมาทีละช่องทีละช่องอย่างเงี้ย ทีละช่อง พอมาถึงตรงนี้ก็คือสุดแล้ว เราก็แค่นับนับโปร่งไปทีละสาม ช่องละสาม ช่องละสาม โปร่งแล้วก็ทึบ โปร่งแล้วก็ทึบอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆ ถักไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวป้าจะมีรูปสำเร็จมาให้ดูนะ พอตอนเสร็จแล้ว อันนี้ เป็นแบบง่ายๆ มา มาเฉพาะกิจ เพราะว่ามีงานเข้ามาเฉยๆ <laughs> มีงานเข้ามาเฉยๆ ก็เลย เขาบอกเอา เอาแบบเรียบๆเด้อ เอาแบบลายเรียบๆ บ่เอาดอก บ่เอาดอกไม้ บ่เอาหยังเลยเด้อ เอาเป็นเรียบๆ เป็นแบบ คนแก่ใส่ไปวัดนะคะ ไม่ต้องมีดอก ไม่ให้ ไม่ให้มีอะไร ให้เป็นสีขาวเรียบๆ ป้าก็เลยแอบใส่ลายนิดนึงนี่แหละ ก็เรียบๆอะนะ ก็ไม่ได้มีดอกโผล่ออกมา แค่เป็นลายนิดหน่อย <laughs> จะถัก จะถักเป็นทึบอย่างเดียวเลย หรือว่าจะถักเป็นโป่งอย่างเดียวเลย มันก็กะไล่อยู่เนาะ ให้มันมี มันมีลายแลนๆไปจักน้อยหนึ่งเนาะ ก็ไปตามนี้เราก็ลองไปถักดูนะคะ มาได้หกแถวแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลายมันก็จะเลื่อนมาเรื่อยๆ ตรงนี้ไม่มีปัญหานี่ พอมาครบตรงนี้เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม พอโปร่งสามปุ๊บเราก็ต้องใส่ทึบหนึ่ง ทึบมันก็จะมาขึ้นตรงเริ่มต้นใหม่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆรันไปอีกทีหนึ่งค่ะ แต่โครเชต์เบื้องต้นลายง่ายๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำเสร็จแล้วก็น่าจะสวยนะ ป้าก็พอเดี๋ยวคิดว่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่ ใส่ปลายเป็นลูกไม้ตรงปลายนิดนึง ก็จะแบบเรียบๆสวยๆแล้วล่ะค่ะ ก็เขา เอาแบบเรียบๆเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ ป้าก็ว่ามันก็น่าจะเรียบร้อยสวยงามเลยแหละ ถักมาได้ประมาณนึงแล้วนะคะ ก็อีกนานนะกว่าจะเสร็จ ป้าก็เผื่อคนงงๆก็เลยเขียนตารางมาให้ก็ดูตามตารางเอานะคะ ก็ค่อยๆถักไป เดี๋ยวป้าไปเปิดละครเปิดเพลงฟัง แล้วก็นั่งถักไปเพลินๆ เพราะงานง่ายๆแบบนี้มันจะเวลาเราทำมันเพลินดีนะคะ ป้าถักมาได้ไหมอ่ะหมดใจหนึ่งแล้ว ก็อันนี้พับสี่ทบนะ เนี่ยสิบสามนิ้วคูณสี่ สิบสอง สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่เก้า ห้าสิบห้า เอ็ด ห้าสิบสองนิ้ว แต่ทีนี้ผ้าผ้าสบายมันจะไม่เหมือนผ้าพันคอนะ ผ้าสบายอ่ะมันมันต้องยาวกว่า เพราะว่ามันต้องพาดรอบลำตัวไง ป้าก็จะถักต่ออีกใจหนึ่ง ป้าก็ม้วนม้วนไหมมาแล้วเนี่ย เวลาเราม้วนไหม ถ้าเราม้วนเส้นคู่ พอตอนจบมันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นเส้นเดียวต่อกันอย่างเงี้ย แล้วเวลาเอามาต่อ จะถักต่อใช่ไหม เราก็ ร้อยไปอย่างนี้ นี่ แล้วก็ถักต่อได้เลย มันก็จะไม่มีรอยต่อค่ะ เนี่ยปมนิดเดียว ดีกว่าเรามัด แล้วป้าก็จะถักต่ออีก เอาความยาว ไปอีกนิดนึง เพราะว่ามันยังไม่รอบตัว อันนี้มันเป็นได้เฉพาะเป็นผ้าพันคอ ป้าถักมาได้ความยาวแล้วนะคะ เนี่ยป้าลองไปห่มดูแล้วก็เอา พาดรอบตัวเลย ห่มรอบรอบตัวเลย อันนี้แล้วแต่ของใครของมันนะ ถ้าใครตัวอ้วนก็ต้องรอบเยอะๆหน่อย ยาวๆหน่อย ของป้าก็รอบแล้วเรียบร้อยกะไว้เผื่อนิดหน่อยประมาณนึง เสร็จแล้วแถวสุดท้ายมันก็จะเป็น F แบบนี้ เหมือนกับตอนขึ้นต้นนะคะ ป้าจะทำลูกไม้รอบ ขึ้นโซ่ไปสาม แล้วก็ แทงที่สองห่วงเนี่ย แล้วก็วางลงไป พอดีกับช่องหนึ่งพอดี ขึ้นโซ่ไปสาม แล้วก็แทงเนี้ยสองเส้นนี้ แล้วก็วางลง ขึ้นโซ่ไปสาม แทงสองเส้นนี้ ดึงขึ้นมา ดึงลอด แล้วก็วางลง มันพอดีตรงไหนเราก็แทงตรงนั้นเลย พอใส่ลูกไม้เข้าไปมันก็จะสวย เนี่ย พอเสร็จออกมามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะสวยขึ้นเห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าก็จะรอบมาเรื่อยๆ จนมารอบตรงนี้เลย ใช้เวลานานหน่อยนะคะ ป้าก็จะไปฟังเพลงตามสไตล์ป้าเหมือนเดิมนั่นแหละ ฟังเพลงดูละครอะไรดูทีวีดูข่าวอะไรไปของป้าแหละ ก็ค่อยๆถักไป จนรอบ เดี๋ยวป้าเอางานสำเร็จมาให้ดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จากป้าพจน์โครเช่ โครเช่แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ